ตอนนี้ผมใส่น้ำหนักที่ลึกที่สุดเข้าไปค่อยๆใส่น้ำหนักที่ลึกที่สุดเข้าไป <laughs> ก็ดูเป็นมวลขึ้นเลย ดูไม่เบลอ โอเคครับก็จะเล่นๆใส่น้ำหนักไปเพิ่มหัวไหล่อย่างนี้ให้ดูแบบ เป็นตัวเด็กหน่อย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใส่น้ำหนักที่ลึกที่สุดไปเรื่อยๆจะเป็นไง โอ้คุณบิ๊กซีใหญ่รีให้นั่งทำงานครับจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ไอเจจิทุกองค์คุ้มครองครับ มาลุยงานกันต่อดีกว่า อาจจะลุยงานเสร็จแล้วก็กลับไปทำแหวนซะหน่อย <laughs> ยังมีแหวนนิ้วนางค้างไว้อยู่เลย โปรเจกต์ผมเยอะจัดเดี๋ยว <laughs> ถ้าเกิดมีปัญญาซื้อเตาหลอมทองมาเนี่ย ได้ค่ะตัวเล็ก จับได้เลยนะเพราะว่าครูเคลือบไว้หมดแล้วนะ โอเคค่ะ